สวัสดีครับผมเอกชัย ศรีวิชัยครับผมวันนี้ก็ได้มีโอกาส
ค่ะ
มาเป็นส่วนร่วมของคอนเสิร์ตครั้งใหญ่นี้
ค่ะขอแบบความรู้สึกว่าความรู้สึกดีใจไหมคะที่ได้มา
คือจริงๆเราเองก็ ไม่ได้ทันเพลงของครูหมายถึงว่าไม่ได้ทันอยู่ในยุค
ค่ะ
คือยุคเราเนี่ยมันเป็นยุคที่เพลงถูกเปลี่ยนไปแล้วแต่ว่าคุณค่าของเพลงเหล่านี้มันเป็นความฝันของนักร้องทุกยุคทุกรุ่นน่ะ
ใช่ค่ะ
ที่เรามีความรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะเป็นผู้ขับร้องเราอยากจะร้องเพลงพวกนี้ ถึงแม้ว่ามันเป็นเพลงที่ไม่ตรงกับยุคเป็นเพลงที่ไม่ได้ตรงกับ
ใช่
เขาเรียกอะไรอ่ะ วัยรุ่นนิยม
ใช่
หรือเทรนของยุคปัจจุบัน แต่เพลงพวกนี้ มันมีความหมายอยู่ตรงที่ว่า ฟังเมื่อไหร่ก็เพราะเมื่อนั้น
ใช่ค่ะหนูก็ฟังแล้วก็เพราะมากเหมือนกันค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้าสำหรับเด็กรุ่นใหม่อ่ะอาจจะตั้งโจทย์แล้วก็มีตัวความเป็นใช้คำว่าทันสมัยกับล้าสมัย มาเป็นตัวกั้น
ค่ะ
ถ้าใช้ตัวนั้นมาเป็นตัวกั้นโอเคอันเนี้ยอาจจะไม่ทันสมัย แต่ถ้าเรามามอง ในเรื่องของเมโลดี้ในเรื่องของภาษาที่นำมาใช้ ต้องบอกว่าคนรุ่นนี้ที่เขียนเพลงเอาไว้เนี่ย เป็นปราชญ์ของแผ่นดิน
ใช่
ที่สามารถร้อยคำภาษาที่มันสุภาพที่มันเรามโนได้อะเราฟังเพลงหนึ่งเพลงเรามโนทุกอย่างได้
ใช่
มันเพลงพวกนี้มันก็จะยังทรงคุณค่าต่อไปอีกหลายต่อหลายรุ่นแม้กระทั่งรุ่นลูกเอง
ค่ะ
ต่อไปก็แบบเฮ้ยถ้าเราได้มีโอกาสร้องเราก็อยากร้องก็เหมือนกันรุ่นนี้ก็คืออีกหนึ่งรุ่นที่มีความรู้สึกว่าวันนี้ภูมิใจว่า เราได้มาร้องเพลง
ค่ะ
แล้วเราได้มาถ่ายทอดผลงานของครู ในยุคที่เรายังทำงานได้
ใช่
ก็ภูมิใจลูก
ค่ะอยากให้พี่เอกนะคะแบบช่วยบอกน้องๆทุกคนพี่ทุกคนค่ะที่ช่วยอนุรักษ์เพลงลูกทุ่งของไทยเราอะ
จริงๆจริงๆไม่อยากจะใช้คำว่าช่วยกันอนุรักษ์
ค่ะ
คำว่าช่วยกันอนุรักษ์มันหมายถึงของมันกำลังหายแล้วแต่ของคุณค่าน่ะทองคำอ่ะร่วงอยู่ตรงไหนคนก็เก็บ
ค่ะ
เพราะมันเป็นทองคำ เพราะฉะนั้นเรามาปลูกจิตสามัญสำนึกดีกว่าว่า คำว่าช่วยไม่เอาแต่ให้รู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ของลูกทุกคนแหละที่จะต้องเก็บเอาทองคำเหล่านี้ไปออกแบบเป็นสร้อยเส้นใหม่
ค่ะ ค่ะ
ในรูปแบบของลูกคนต่อๆไปเอาไปออกแบบแต่ลูกออกแบบแบบไหนก็ได้แต่มันยังเป็นทองคำชิ้นเดิมอยู่ลูกเท่านั้นนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็อยากให้พี่เอกนะคะฝากผลงานหน่อยค่ะ
วันนี้ก็มีภาพยนตร์2เรื่องที่กำกับที่กำลังจะเข้าฉาย รักนี้วัวชนแล้วก็ สะพานรักสารสินบอกได้เลยว่าเด็ดมาก
ค่ะขอบคุณนะคะที่ให้สัมภาษณ์ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ